เปิดโพสต์ หลักฐานมัดตัวผู้จัดการส่วนตัวดีใจได้เป็นพ่อคนหลังกระต่ายพรรณนิภาคลอดลูก เรียกได้ว่ากำลังกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์ขณะนี้เลยล่ะค่ะ เมื่อนักร้องชื่อดังกระต่ายพรรณนิภาวัย 15 ปี ซุ่มตั้งท้องผู้จัดการส่วนตัวจนคลอดลูก โดยงานนี้โลกออนไลน์ได้แชร์คลิปวิดีโอของกระต่ายพรรณนิภาจนว่อนโซเชียล เมื่อเธอนั้นดูอวบมีน้ำมีนวลผิดปกติ นอกจากนี้ยังใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่โครง ซึ่งชาวเน็ตก็ตาดีจับพิรุธถึงท้องที่ดูโตผิดปกติ ซ้ำการอัดคลิปช่วงหลังๆ มักจะหาอะไรมาปกปิดท้องอยู่เสมอ อีกทั้งใน Facebook ส่วนตัวของคุณแม่สาวกระต่ายนั้นยังได้โพสต์อุ้มเจ้าตัวน้อยที่ใส่หมวกรูปกระต่าย ซึ่งจากกรณีนี้ทำให้ชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายค่ะ ก็เพราะว่าเธอนั้นเคยเจอข่าวลือว่าพ่อของเด็กเป็นผู้จัดการคนใกล้ชิด ที่เมื่อ 2 ปีที่แล้วเคยโดนอดีตภรรยาออกมาแฉความสัมพันธ์ว่า เขาทั้งคู่นั้นเป็นมากกว่าผู้จัดการส่วนตัวและนายจ้าง และในวันนี้ทีมข่าวจะขอพาทุกท่านมาเปิดโพสต์หลักฐานมัดตัวผู้จัดการส่วนตัว ดีใจได้เป็นพ่อคน หลังกระต่ายพรรณนิภาคลอดลูก โดยเมื่อไม่นานมานี้ไพบูลย์แสงเดือน หรือผู้จัดการส่วนตัวก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่า 2.94 กิโลกรัม คือลมหายใจชีวิต ก่อนที่จะแก้ไขแคปชั่นและโพสต์ใหม่ว่า 2.94 คือลมหายใจชีวิต เพียงแค่สั้นๆ